ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับอ่านะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวผมเองนะครับไม่ได้ไลฟ์หรือไม่ได้อัดคลิปแบบเนี้ยนานมากนะครับ ต้องบอกว่าหายไปประมาณ สี่ เดือนนะครับคำถามคือหายไปไหนแล้วหายไปทำอะไรนะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าแล้วมาแชร์ แล้วก็วันนี้ก็จะมาแชร์ด้วยว่าวันนี้กราฟเปล่าเนี่ยยังคงใช้ได้อยู่ไหมในสภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้นะครับเออต้องบอกว่าคนที่ติดตาม Wall Street มานานก็บอกเลยว่าผมไม่ได้มีวิธีไหนเลยนะครับเป็นวิธีเดียวที่ใช้เทรดก็คือกราฟเปล่านะครับแต่ในกราฟเปล่าจะมีปัจจัยอะไรอยู่ในนั้น วันนี้มาฟังกันชัดๆนะครับว่าอะไรที่เป็นตัวเปลี่ยนแปลงให้กราฟเปล่าอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ หรือจริงๆแล้วมันอยู่ได้ไหมนะครับวันนี้ที่จะพูดถึงนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตแชร์ก่อนว่า สี่ เดือนที่ผ่านมาไปไหนนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมหายไปจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณสักปีที่แล้วนะครับคำถามคือไปไหนนะครับโดยส่วนตัวเอาจริงๆนะจากหัวใจเลยคือผมไปเทรดนะครับผมไปเทรดก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปคำถามคือโอ้โหนักเทรดเนี่ยมันว่างแต่ทำไมไม่ได้มีเวลามาทำคลิปเอ่อต้องบอกว่าตัวตัวผมเองเวลาทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโฟกัสมากๆนะครับโฟกัสแล้วก็เทรดนะครับแล้วก็วิจัยกราฟไปด้วยนะครับวิจัยกราฟไปด้วยนะครับก็มีชนะแพ้ปะปนกันไปนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของนักเทรดแต่ที่แน่คือหายไปนะครับไปทำสิ่งที่รักไปพักผ่อนแล้วก็มีโอกาสนะครับได้ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับเพื่ออยู่แล้วเป็นสตูดิโอด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่ปาร์ตี้นะฮะแล้วก็จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแล้วนะครับช่วงนี้ก็งดปาร์ตี้ทุกอย่างนะครับแล้วก็อยู่บ้านอย่างเดียวนะครับสงบสงบนะครับดูหนังดูซีรีส์ไปนะครับก็ยังเทรดอยู่ทุกๆวันแต่สิ่งสำคัญคือผมวิจัยตลาดเกือบทุกๆวันย้ำว่าเกือบทุกๆวันนะครับสิ่งที่มองเห็นนะครับเป็นสิ่งที่จะเอามาแชร์ในวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจว่าเดี๋ยวอีกสักวันเดือนสองเดือนนะครับจะมาแชร์แต่ว่ามีคน inbox มาข้อความเนี่ยมันทำให้ผมใจฟูและชื่นใจมากทุกวันนี้ยังมีคนทักมาเชื่อไหมว่ามีคนทักมาใน inbox ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคอมเมนต์ YouTube มากกว่านะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมลงคลิปเยอะๆใน YouTube มั้งนะครับก็ต้องบอกว่ามีคนมาอ่า inbox มาแบบคิดถึงอยากให้กลับมาทำคลิปอยากให้มาไลฟ์สดเชื่อไหมว่าผมลืมไปแล้วว่าผมมาไลฟ์สดทุกวันเมื่อก่อนจนเจอข้อความบางข้อความบอกว่าเฮ้ยหายไปไหนปกติรอทุ่มหนึ่งนะครับแล้วผมจะมานะครับแต่ว่าเออตอนนี้ผมหายไปด้วยความที่ไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่ว่าผมเนี่ยหายไปทำภารกิจส่วนตัวและที่สำคัญคือผมไปเทรดนั่นแหละทุกคนนะเพราะว่าผมโตมาจากการเทรดเนาะไม่ได้โตมาจากการเป็นไลฟ์โค้ชอ่ะเออผมโตมาจากการเป็นนักเทรดแล้วมาสอนอีกทีหนึ่งมาแชร์นะครับเพราะว่ามีทุกคนนี่แหละนะครับสนับสนุนกด subscribe นะครับก็เลยมีตัวผมขึ้นมาในวันนี้แค่นั้นเองแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเทคนิคที่เราแชร์เป็นกราฟเปล่าและสโลแกนของเราก็คือทำเรื่องเดิมๆในวันที่ตลาดไม่เหมือนเดิมนี่เรารู้อยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาแชร์กันว่าวันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยกราฟเปล่าเนี่ย มันยังคงใช้ได้อยู่ไหม แล้วพฤติกรรมอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไป ใครที่เทรดกราฟเปล่าแล้วแพ้ แล้วรู้สึกว่าแพ้ซ้ำๆในช่วงนี้ คลิปนี้เหมาะกับคุณ ใครที่เทรดกราฟเปล่าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหลงลืมอะไรไปบ้าง เอ้ยหลงลืมอะไรไปหรือเปล่า คลิปนี้มีโอกาสได้ทบทวน ใครที่เทรดกราฟเปล่าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย กำไรนะ แต่รู้สึกว่าไม่สุดอ่ะ เออกราฟมันสวิงไปสวิงมา ที พี ไม่ได้สักที คลิปนี้มีคำตอบครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับ ปัจจัยที่มันเปลี่ยนไปในตลาดเนี่ย มีอะไรบ้าง ผมขอเอาหน้าผมเนี่ยไปไว้ข้างบนก่อน <laughs> นะฮะ ผมขอเอาหน้าผมไปไว้ข้างบน อ่า โอเค นะครับ ชัดเจน นะฮะ เออ นะ หน้ายังเหมือนเดิมไหมหน้ายังเหมือนเดิมไหมคิดถึงเหมือนเดิม love love เหมือนเดิม รักทุกๆคน เหมือนเดิม นะ โอเค แล้วจริงๆมีประสบการณ์อะไรอยากเล่าให้เยอะมาก แต่วันนี้เรามาในหัวข้อนี้ก่อน เอ้ย แล้วผมลืมบอก ลืมบอก หนังสือนี่ขายได้หกร้อยเล่มแล้วครับ หกร้อยเล่ม ในเวลานะ ไม่ถึงห้าเดือน ไม่ถึงห้าเดือน หกร้อยเล่มนะครับ หกร้อยเล่มสามารถ ยังยังสั่งได้ไหม สั่งได้ เพราะผม pre-order ไปแล้วครับ หนึ่งพัน เล่ม <laughs> นะฮะ สามารถที่จะสั่งได้เหมือนเดิม หนังสือ The Magic อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ครับ อ่ะ เอาง่ายๆเลยวันนี้ผมนะครับ เขียนคำถามมาให้แล้วหลายๆคนที่อยากจะถามแล้วกันเนาะ เออ ถามว่าโครงสร้างตลาดยังเหมือนเดิมอยู่ไหม มันเปลี่ยนไปอยู่ไหมสำหรับกราฟเปล่าที่ยังคงใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ คำตอบสั้นๆเลยนะครับว่า โครงสร้างตลาดทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมทุกๆอย่าง ยังเหมือนเดิมยังไงครับ ก็ high low low high ยก low ยก high นะครับ high high low low นะฮะเป็นเรื่องปกติเลย แล้วให้ดูว่าแนวรับสำคัญยังคงใช้ได้ เห็นไหม ชนอาจจะมีลากนิดหน่อยเด้งนะครับ เออแนวต้านสำคัญ เออแนวรับสำคัญชนเด้งนะครับ ขึ้นมาชนเหรอเด้งนะครับ นี่แนวต้านสำคัญตรงนี้ นี่แนวต้านลงมาแนวต้านเนี่ย นะครับ confirm กับตัวแนวต้าน แนวต้านสำคัญ แนวต้าน แนวต้าน แนวต้านสำคัญยังคงใช้ได้ แนวต้านสำคัญเห็นไหมครับ ตรงนี้แนวต้านสำคัญชน แนวต้านสำคัญชน แนวต้านสำคัญชน โครงสร้างตลาด ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังคงเหมือนเดิม คอนเซปต์เหมือนเดิมทุกๆอย่างนะครับคำถามคนเทรดเปลี่ยนไปไหมนะครับคำตอบคือเปลี่ยนไปแน่นอน ยุคนี้เป็นยุคที่อินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องของการเทรดออกมาเยอะแยะมากๆ และที่สำคัญคือวันเป็นเทรดมาเดือนเดียวก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์และเป็นโค้ชได้แล้ว และที่สำคัญคือ ทำไมคนถึงเปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวนี้ทำคลิปนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าขายฝันนะครับไอ้บอกว่าขายความเชื่อ แต่ทำคลิปอยากให้คนประสบความสำเร็จเร็วมากขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลา กี่วันในการทำกำไรอ่ะอย่างเช่นเดือนหนึ่งอาจจะมีคลิปออกมาเดือนละหมื่นเดือนละสองหมื่นเดือนละแสนเดี๋ยวนี้วันละแสนวันละสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านเดี๋ยวนี้ไม่ได้เทรดเป็นวันนะครับเดี๋ยวนี้อินฟลูเอนเซอร์บางคนนะครับออกมาบอกว่ารอบนะครับรอบหนึ่งเนี่ยสิบล้านที่เทรดรอบเดียวนะภาคเช้านะนะครับก็มีเยอะมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติมันเป็นเรื่อง ปกติมันมีทุกอาชีพผมบอกเลยว่ามันมีทุกอาชีพที่จะมีเหล่าอินฟูหรือเหล่าผู้อารมณ์เหมือนผู้นำจิตวิญญาณที่ออกมาแล้วก็สร้างความเชื่อให้กับผู้คนมันเป็นเรื่องปกติในตลาดนี้ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาแต่คำถามคือคนเปลี่ยนไปจาก อินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ได้ยังไง เมื่อคนเนี่ยรู้แล้วว่าเศรษฐกิจมันแย่ในช่วงนี้ทุกคนแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยผมมีเพื่อนๆหลายคนที่ทำธุรกิจก็โทรมาถาม ไม่ได้โทรมาถามว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงนะทุกคนนะโทรมาถามว่า เอ่อให้ดูคลิปไหนก่อนอยากมาเทรดแล้ว นะครับให้ดูคลิปไหนก่อนอยากมาเทรดแล้วก็เลยถามว่าทำไมนะครับผมก็บอกว่า เอ่อ เอ่อผมก็เลยถามเขาว่าทำไมเขาก็เลยบอกว่าในช่วงเนี้ยเศรษฐกิจเนี่ยมันเงียบคนมันน้อยแล้วก็บอกว่าแย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคนที่ทำออฟไลน์นะส่วนใหญ่ที่ที่พูดแบบนี้ส่วนใหญ่ที่คนทำออนไลน์ก็ยังนิ่งๆยังแบบ balance balance ได้นะครับแต่รู้เลยว่าเศรษฐกิจมันเปลี่ยนอ่ะกลับมาที่คนเทรดเปลี่ยนไปคนเทรดเปลี่ยนไปหมายความว่าคนต้องการอะไรที่มันเร็วขึ้นหลังจากที่มันเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ย ที่เข้ามาในตลาด Forex ยิ่งเทรดสั้นมากขึ้น ยิ่งอยากได้กำไรเร็วมากขึ้นเลยแพ้ให้กับตลาดมากขึ้น นะครับโอเคนะอันเนี้ยคือเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องที่สองนะ เออนะฮะต่อมาเลยคือความเร็วของตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะครับจริงไหมนะครับความเร็วของตลาดมันเปลี่ยนไปจริงไหมที่ที่เราเคยทำกันนะฮะอย่างนี้นะปุ๊บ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 แล้วตลาดเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเร็วเนี่ย คำตอบเลย จริงครับ นี่นะครับนี่นะฮะคำตอบเลยคือจริง นะฮะความเร็วของตลาดนะครับไม่ได้ว่าแค่ข่าวนะคือเร็วไปหมดทุกอย่างยิ่งเฉพาะทองคำ นะครับ ผมยกตัวอย่างไม่ทองคำแล้วกัน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ของผมเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งสุดๆก็วันละ ห้าหกร้อย จุด แต่ช่วงนี้วิ่งวันเดียวพันจุดครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ยู ดี เจ พี วาย จี บี พี เจ พี วาย พวกเนี้ยแต่ เจ พี วาย วิ่งเกินอยู่แล้วนะครับแต่วิ่งเยอะกว่านั้นนะครับยิ่ง เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี เนี่ยตัวลูกรักผมเลยนะนะครับพวกตระกูล อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อะไรเงี้ย ยู เอส ดี ด้านหลังเนี่ยลูกผมเนี่ยทุกวันนี้วิ่งเป็นพันนะครับซึ่งต้องบอกว่าการวาง scope เอส แอล ที พี เมื่อก่อน เมื่อก่อนนะ นะครับอาจจะใช้ไม่ได้แล้วอาจใช้ไม่ได้หมายความว่าไงครับหมายความว่ามันจะมีคนอยู่สองแบบ มันจะมีคนอยู่สองแบบนี่ผมให้ไอเดียนะนะครับดูคลิปนี้ได้เปรียบนะมันจะมีคนอยู่สองแบบ คนที่หนึ่งนะครับ ตั้ง risk อ่า ตั้ง risk เนี่ยนะครับหรือตั้ง อาร์ อาร์ เนี่ย ตั้ง risk เนี่ยหรือ อาร์ อาร์ เนี่ยนะครับตามตำรา ตามตำรา เออ ตามตำราเนี่ยหมายความว่าไงครับหมายความว่าคนที่ตั้งแบบอย่างเช่นถูกสอนมาว่าหรือไม่เอาไม่เอาสอนมานะ อ่าเอาคนที่เคยทำประจำแล้วกันว่าเอ้ยอย่างเช่นฉันเคยตั้ง เอส แอล ประมาณสัก อ่าถ้าเป็นทองคำสมาอ่าสักประมาณแบบพันจุดอ่าพันจุดนะฉันทำแบบเนี้ยมาตั้งแต่ยุคที่แล้วแล้วนะผมใช้คำว่ายุคนะเพราะยุคนี้วิ่งเป็นหมื่นสองหมื่นนะนะครับ ยุคที่แล้วเนี่ยฉันทำมาเรื่อยๆเนี่ยเออแล้วฉันก็จะมาใช้กับยุคนี้ซึ่งต้องบอกว่าการทำแบบนี้ไม่ผิดนะครับมันก็คือการรักษา risk ปกติแต่ต้องบอกว่าการวิ่งของทองคำมันเปลี่ยนไปแล้ว นั่นหมายความว่าคนที่ตั้ง risk ตาม อาร์ อาร์ ตามตำราเนี่ยช่วงนี้จะแพ้บ่อยจะพลาดบ่อยนะครับแต่มันจะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับคือการตั้ง risk เนี่ยนะครับตั้ง risk นะ เออตั้ง risk นะ อาร์ ไอ เอส เค นะครับเออตั้ง risk risk R ตามอะไรครับตามการเคาะของพื้นที่การการเคาะของพื้นที่หมายความว่ายังไงนะครับ ตามการเคาะของพื้นที่หมายความว่าเนี่ยอย่างเช่นแนวต้านผมอยู่นี่แนวต้านสำคัญอยู่นี่ผมไม่ชอบตีเป็นโซนผมตีเป็นเส้นอย่างนี้นะครับแล้วเนี่ยเขาอาศัยจังหวะนะครับอย่างเช่นกราฟที่มันทะลุมาอย่างนี้เขาก็จะมาวัด space นี่ อย่างเช่นตรงนี้วัด space จากตรงนี้ขึ้นมา นี่ตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมานิดหน่อยเนี่ย สิบสองจุดแปดห้า นั่นหมายความว่าเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อย จุดโดยประมาณนั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าเราไปตั้ง เอส แอล ตามตำรา หนึ่งพัน จุดเหมือนสมัยก่อนเนี่ย no ไม่ได้เพราะอัตราการลากเล่นๆของมันก็ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้เราจะต้องปรับและยืดหยุ่นปรับและยืดหยุ่นเพื่อที่จะให้ไม้เนี่ย มันปลอดภัยขึ้นอาจจะ เอ่อ เอส แอล สัก สองพัน เอ้ย สองพัน ประมาณนี้ ที พี เท่าไหร่ครับ ที พี ก็เป็นอีกเท่าหนึ่งก็อาจจะ สี่พัน เออเนี่ยทุกคนดู สี่พัน สี่พัน ต่อ สองพัน เออแบบเนี้ย มันถึงจะรอดแล้วอยู่ได้ทุกคนบอกเฮ้ยโห สี่พัน มันไกลมากไม่ไกลแล้วนะครับหลังจากนี้คือไม่ไกลนะครับ อืมนะฮะเหมือนเดินทางแบบจ้ำในอวกาศนะแป๊บแป๊บถึงนะครับเดินไปเข้าห้องน้ำอาจจะถึงไปละโอเคไหมเดินไปเข้าห้องน้ำอาจจะถึงไปละเห็นด้วยไหมนี่ทองคำเนี่ยคนที่ตั้ง เอส แอล อาร์ อาร์ แบบเนี้ยหรือ ที พี แบบเนี้ย จะปลอดภัยละเพราะว่าอะไรครับปรับไปตามสถานการณ์หรือยืดหยุ่นตามสภาวะ ตลาด นั่นเองนะครับยืดหยุ่นตามสภาวะตลาดนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะปรับโครงสร้างแล้วก็ปรับตัวซะ อันนี้ผมบอกเลยนะถือนี่นี่เรากราฟเปล่านะเรากราฟเปล่าแต่เราก็ต้องมีการปรับตัวผมบอกเลยนะพวกยิ่งเซต อาร์ อาร์ ไว้เนี่ยรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องเพราะผมก็เป็นคนเซต อาร์ อาร์ ไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็วาง เอส แอล ไว้อยู่แล้วก็จะรู้ดีว่าถ้าวางแบบนี้ไม่รอดวางแบบนี้รอดวางแบบนี้อยู่ได้วางแบบนี้แบบอนุโลมได้นะครับแต่บอกเลยว่าเนี่ยเห็นไหมตรงนี้แนวต้านตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันลาก สองพัน ปุ๊บเห็นไหม ทุกคนเห็นเส้นตรงนี้ไหม เนี่ยเส้นตรงเนี้ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันจิ้มนิดเดียวนะแล้วก็ลุ่งไปนิดเดียวเนี่ย อาจจะห้าร้อยจุดแล้วครับ เข้าใจ feel ไหมนิดเดียวเนี่ยอาจจะห้าร้อยจุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย no ถ้าตั้งตามตำราหรือตั้งที่เคยทำมาในยุคก่อนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นปรับตัวซะโอเคนะครับปรับตัวกันนะครับพวกเราทุกคนนะผมใช้ว่าพวกเรานะครับเพราะพวกเราหลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้ <laughs> กราฟเปล่านะครับมีแต่พวกกราฟเปล่าทั้งนั้นไม่มี indicator นะครับหรือคนก็มี indicator บ้างนะครับผมบอกเลยว่า indicator ช่วงนี้ถ้าไม่เจ๋งจริง นะครับมี overbought มีแบบถ้าเป็นพวก อาร์ เอส ไอ เนี่ยมี over อ่ะเออนะครับต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้วัดยากนะครับถ้าต้องใช้แบบประสบการณ์ส่วนตัวแต่พฤติกรรมยังเหมือนเดิมคอนเซปต์เหมือนเดิมนะแต่สิ่งที่ควรแก้สำหรับคนที่เทรดกราฟเปล่านะครับก็คือคนที่จะต้องยืดหยุ่นกับสภาวะตลาด โอเคไหมเออยืดหยุ่นกับสภาวะตลาด นะครับต่อมาครับคือ อ่าคำถามคือแล้วข่าวล่ะเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนแน่นอนครับข่าวส่วนใหญ่สวิงอยู่แล้วการสวิงขั้นต่ำก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดแน่ๆเพราะฉะนั้นคนที่ตั้ง เอส แอล จี พี หรือ Buy Limit นะครับหรือ Sell Stop Buy Stop พวกเนี้ย วางให้ดี วางให้ดีเพราะการสวิงแต่ละครั้งอาจจะไปเกี่ยวหลายๆไม้ของคุณได้โอเคไหมครับอาจจะไปเกี่ยวหลายๆไม้ของคุณได้เพราะฉะนั้นไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำหรือทำเนี่ยต้องวางแผนให้ดีเพราะพฤติกรรมทองคำเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ทองคำนะตระกูลคู่เงินก็เปลี่ยนไป นะครับเออนะฮะแล้วยิ่งโบกบางโบก spread เนี่ย หนาด้วยนะครับ spread slippage เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเลือกโบรกเกอร์ให้ดีนะครับเออนะครับ อ่ะมาดูต่อครับพฤติกรรมคนเทรดปัจจัยที่ เปลี่ยนตลาด ใช่ไหมอ่าหลายคนอาจจะงงเนาะ พฤติกรรมคนเทรดปัจจัยที่เปลี่ยนตลาดใช่ไหม คล้ายๆกันอันดับแรกเอ่อขออภัยครับคล้ายๆกันกับอันดับแรกเลยนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าพฤติกรรมคนยังคงทำเหมือนเดิมคือมี mindset เนี่ยในการเทรดเนี่ยเหมือนเดิมซึ่งไม่ได้คล้อยตามไปกับตลาดอย่างเช่นฉันเคยเข้าแนวรับแนวต้านมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเราเข้าถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้ตลาดมันเยอะเออตลาดมันเยอะเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องวาง เอส แอล เนี่ย ให้มันมี space ในการที่กราฟวิ่งเนี่ยมากขึ้นเหมือนคำตอบเดิมเป๊ะเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ตลาดมีอยู่ณตอนนี้คืออะไรครับคือคนมันมีพฤติกรรมและ mindset เดิม อืมคือคนที่มีพฤติกรรมและ mindset เดิมๆอยู่ในการเทรด ก็เลยแพ้ให้กับตลาดบ่อยๆในช่วงนี้นะครับ คำถามคือคอนเซปต์ของเรายังเหมือนเดิมไหมครับเส้นแท่งต่อไปเป็นสีตรงกันข้ามแท่งต่อไปถ้า confirm ยืนยันเหมือนเดิมเลยพฤติกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ mindset ในการวาง จี พี เอส แอล อ่า mindset ในการทำกำไรการกำไรเนี่ย คนยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวและคล้อยตามไปกับตลาด ทุกคนรู้ไหมในสิ่งที่ผมสอนเนี่ย นะครับ ให้กับทุกคนเนี่ย ผมเชื่อว่ามีคนที่กลับไปวิจัย มีคนที่กลับไปทำ มีคนที่กลับไปเจาะลึกมากกว่านี้ สิ่งที่ผมสอนฟรีๆเนี่ย สามารถรีด risk ได้หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม สบายเลยนะ อืม ถ้าคนแกะนะ รู้เลยว่ามันทำได้ วงเล็บให้ละกันสั้นๆ สิ่งที่ผมสอนทุกอย่างมันคือพฤติกรรมและจุดเข้าเนี่ย จุดเข้าเนี่ยมันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่ชนเราเด้งใช่ไหม ผมใบ้ให้สั้นๆ ถ้าคุณอยากรีด risk ได้ คุณก็แค่ย่อ time frame แล้วไปหาการยืนยันของราคาเพื่อเด้งหรือเด้งกลับ แค่นั้นเอง ในในในการเด้งกลับของมันจะมีจุดวาง เอส แอล สั้นๆให้เราอยู่แล้ว ผมใบ้ให้แค่นี้ นะครับ ผมใบ้ให้แค่นี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่ผมสอนถ้าคนกลับไปวิจัยนะ คือมันจบแล้ว นะครับ มันจบมันรักษา risk ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูสามารถรีดได้ รีดได้ถึงหนึ่งต่อสิบด้วยนะ นะครับ แต่ถ้าคุณจะรีดถึงหนึ่งต่อสิบ คุณจะต้อง Money Management ในเรื่องการแบ่งส่วน เพราะมันอาจจะแพ้ติดกันบ่อยได้ แต่เชื่อเถอะว่ามันทำได้หนึ่งต่อสิบนะครับ อ่ะ พฤติกรรมคนเทรด mindset คนเทรด ยังคงเหมือนเดิม แต่ตลาดเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นจะอยู่ได้ยากขึ้นนะครับ มันเป็นทุกยุคสมัย นะครับ เราจะเทรดง่ายขึ้นก็ต่อเมื่อตลาดวิ่งน้อยลง ซึ่งเป็นไปได้ไหมทุกวันนี้คนเข้ามาเยอะ แล้วต้องบอกว่า เอ ไอ เข้ามาคุมนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นบอท เอ ไอ เข้ามาคุมตลาดมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะตรวจจับพฤติกรรมซ้ำซากของมนุษย์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นตลาดก็จะมีความ เก่งขึ้นละกันนะครับ เก่งขึ้น เออ นะครับ แต่ถ้าเรารอมากขึ้นทำเหมือนเดิมยังทำได้นะครับ เออ ต่อมาครับตลาดเปลี่ยนไปเพราะคนยังเทรดเหมือนเดิมนะครับ ตลาดเปลี่ยนไปเพราะคนยังเทรดเหมือนเดิมใช่ไหม อ่า ตลาดเปลี่ยนไปเพราะคนยังเทรดเหมือนเดิมใช่ไหม คำตอบก็คือ สำหรับผมนะ ตลาดเนี่ย มันเอา เอ ไอ เข้ามาคุม นะครับ มันเอา เอ ไอ เข้ามาคุม แล้วที่สำคัญคือเมื่อตลาดมันจะเปลี่ยนเพราะ เพราะ เอ ไอ เนี่ยมันจับได้ว่าคนเนี่ย มันยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตลาดจึงจะดักกินคนเหล่านี้เยอะ พฤติกรรมเหมือนเดิมคืออะไรครับ ไม่ได้หมายความว่าเข้าเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะ อันนี้คือส่วนย่อย แต่ผมกำลังจะบอกว่าพฤติกรรมเหมือนเดิมคือ เติมเงินยื้อพอร์ตเหมือนเดิม ออกไม้รัวๆเหมือนเดิม ไม่ได้หมายความว่าคนออกไม้เยอะไม่ดีนะ คนออกไม้เยอะอาจจะ money management ไว้แล้ว โอเคไหม แต่พูดถึงว่ามันก็จะมีคนที่ออกไม่ตรงจุด ดึงไปดึงกลับไม่ถึงสักทีอีกนิดนึงจะถึงแต่ไม่ถึงอะไรแบบเนี้ย คือ เนี่ยแต่พฤติกรรมคนก็ยังใจร้อนทำเหมือนเดิม เต็มที่เหมือนเดิมอัดเงินเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาผมก็โดนอัดเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงหลังมาก็มี ผมเทรดไม้ใหญ่มากนะครับผมเทรดไม้ละแสนนะครับ risk หนึ่งอ่ะสมมติว่าเสียเสียแสนหนึ่งถ้าได้อาจจะได้สองแสนสามแสนแบบนี้เลยนะนะครับช่วงหลังๆที่กราฟมันไม่ได้กราฟวิ่งเยอะก่อนหน้าวิ่งเยอะอีกก็มีมุมนั้นเหมือนเดิมก็เหมือนเหมือนแบบยังมีแวบๆที่มาเป็นพฤติกรรมแบบเหมือนเดิมเนี่ยก็มีแต่ก็ต้องดึงตัวออกมาให้ไวนะครับและนี่แหละคือสิ่งที่ตลาดเนี่ย มัน ตอบเราว่ามันเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราสามารถ backtest เหมือนเดิมได้ไหมเราสามารถทำเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยมันก็จะมีจุดแบบเนี้ยนะครับเออจุดแบบเนี้ย ให้เรา buy เนี่ยตรงเนี้ยมีราคาใช่ไหมตรงเนี้ยอาจจะเป็นราคาที่ใกล้กับราคา day นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตัวผมเองตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่าจะ ทำคลิปแล้วกันนะครับทำคลิปสอนฟรีให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตลาดช่วงนี้เพราะว่าเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือไลฟ์สดแล้วก็ในการสอนในการดู position อ่า position สดๆนะครับว่าเป็นยังไงแต่ไม่ได้อ่าให้ซิกนะนะครับก็จะกลับมาอ่าเล่ากราฟเหมือนเดิมให้กับทุกคนฟังและที่สำคัญคืออ่าผมจะทำรายการแบบนี้ออกมาเกี่ยวกับกราฟเปล่าทั้งหมดเลย กราฟเปล่าทั้งหมดไม่พึ่งอินดี้นะครับแล้วก็จะมาอธิบายว่ากราฟเปล่าแต่ละกราฟเปล่าเนี่ยมันเจาะลึกเข้าไปเป็น อี พี อี พี เพราะฉะนั้นรอรับชมกันได้เลยนะครับรอรับชมกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่ามีอะไรอยากฝากทุกคนไหมนะครับไม่มี เออไม่มีแต่สิ่งที่อยากพูดก็คือขอบคุณจากหัวใจนะครับแล้วก็ love love มาเสมอเลยนะครับทั้งใน Facebook YouTube TikTok นะครับเออนะครับแล้วก็มีข้อความมากมายเข้ามานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมที่ผมยังคงทำต่อไปเรื่อยๆนะครับล่าสุดนี่ไปดูสตาร์ทอัพ นะครับไปดูสตาร์ทอัพในเรื่องของการขนส่งนะครับซึ่งเดือดมากนะครับมันมีคำหนึ่งโดนใจผมมากจริงๆนะครับบางทีผมก็มีอันนี้ผมแชร์แล้วกันเนาะบางทีผมก็มีเหมือนแบบ เทรดเทรดพลาดนะ เทรดพลาดแล้วผมท้ออันนี้ผมพูดจากหัวใจก็คือผมพลาดแล้วก็เหมือนผมท้อท้อนี่ไม่ใช่อะไรนะมันมีความรู้สึกว่า เราเป็นครูนะเราเป็น เราเป็นคนสอนนะผู้สอนนะแต่ทำไมวันเนี้ย เออเราทำมันไม่ได้ดีผมก็มีมุมที่คิดแบบนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่า อ่าทำไมวันเนี้ยเราทำในสิ่งที่เรารักอ่ะ นะครับหรือหลงไหลอ่ะไม่ได้ดี มันก็มีแบบช่วงเฟลแล้วก็ อ่ากลับไป อืม นอนมีนอนซมบ้างนอนลุกไม่ขึ้นไม่ได้แบบเสียเงินเยอะนะเสียเงินมันเอากลับมาได้อะเสียเงินมันเอากลับมาได้ผมเชื่อแบบนั้นแต่สิ่งที่ เอ่อเป็นในช่วงนั้นหรือสูญเสียไปเนี่ยตัวผมเองสำหรับผมผมคิดว่า ผมสูญเสียความมั่นใจ นะครับความมั่นใจแล้วก็ ทำให้ผมกลับมาวิจัยกราฟมากขึ้นแล้วก็ทำการบ้านมากขึ้นนะครับแล้วผมบอกเลยว่าทุกๆคนมีมุมนี้โดยเฉพาะคนที่ออกมาสอนนะผมผมยอมรับแล้วก็ นับถือหลายๆคนที่ออกมาสอนและเทรดจริงๆนะ เชื่อเถอะว่าชีวิตบางวันเขาไม่ได้ happy หรอกแต่เขาต้องมานั่งอัดคลิป และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับแต่ตอนนี้ต้องต้องบอกว่าผมดีขึ้นแล้วนะผมดีขึ้นมากๆแล้วก็ กลับมาเป็นตัวเองแล้วกันกลับมาเป็นตัวเองแบบเต็มที่เต็มร้อยนะครับแล้วก็ออกมาแชร์ให้กับทุกคนฟังแล้วก็จริงๆผมอยากจะขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาแล้วก็ทำอะไรมาในในมุมเชิงธุรกิจในมุมเชิงธุรกิจความรู้นะ ผมทำอะไร มาก็ตามแต่ นะครับทุกคนสนับสนุนผมเลย ขอบคุณขอบคุณจากหัวใจจริงๆอ่าผมพูดอย่างนี้เลยนะขอบคุณจากหัวใจนะครับทำอะไรออกมาทุกคนสนับสนุนหมดบางคนไม่ได้อยากจะซื้อของอย่างเช่นอ่าไม่ต้องพูดถึงคลาสนะพูดถึงหนังสือ ผมออกมาวันแรกขายได้เกือบสองร้อยเล่มวันแรกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงผมขายหนังสือเกินร้อยเล่มอ่ะเกือบสองร้อยเล่มตอนนั้นผมยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยผมอ่าอาจจะพักผ่อนน้อย ก็ยังมีคนสนับสนุนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับทั้งนักเรียนที่อยู่ใน YouTube แล้วก็ อยู่ในคลาส เป็นกำลังใจให้เสมอ นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ นะครับก็ฝันดีไม่ใช่ฝันดีแต่ตอนนี้เช้าอยู่นะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ